เอาวันนี้เราจะพามาดูศาลานะครับ ติดมุ้งจีบไว้เพื่อกันนก เราติดไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ แต่พอดีเจอพายุไปเมื่อวันก่อนๆครับทำให้มุ้งบานใหญ่ขาดไปสองผืน เราก็เลยมาทำการเปลี่ยนผ้ามุ้งให้ลูกค้านะครับ เคสนี้อยู่นอกประกันนะครับ ก็เกินเกินระยะประกันแล้ว แต่ว่ามุ้งของเดิมก็อยู่มาสองปีก็ยังรอดดีครับ ที่พังเพราะว่าเจอพายุเข้าเฉยๆครับ นี่ครับยังอยู่ดีครับ ช่างกำลังเปลี่ยนผ้ามุ้งแล้วก็เก็บงานเก็บเชือกครับใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว วิวดีนะครับ จุดประสงค์หลักๆตอนแรกก็คือ ติดเพื่อกันนกนะครับ นกเข้ามาขี้แล้วก็ ทำความสะอาดไม่ไหว ตอนนี้ก็เลยได้กลายเป็นว่าได้กันทั้งจิ้งจก กันนกแล้วก็กันยุงได้ด้วยครับ สบายไปเลยครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้